ผมชื่อพยงผิวทองครับผมเป็นนักแต่งเพลงผมไม่สบายผมเป็นโรคตับครับสาเหตุที่เป็นโรคตับก็คือการเป็นนักแต่งเพลงคือต้องบางครั้งเราต้องอยู่ในวงเล่าในวงการที่เพ <regarde S 1> <Belle. S 2> ื่อนเพื่อนเขาดูดบุหรี่อะไรอยู่นั้นน,น่ะน,นะคือเราเราเราต้องไปทางานกลางคืนด้วยครับกับการที่เป็นนักแต่งเพลงอยู่ในห้องอัดเนี่ยเราเราเปความรู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปคือเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีจนวันหนึ่งเราเราก็ได้ไปหาหมอ เราก็ไปตรวจเลือดไปตรวจอะไรนั่นนะคุณบอกก็บอกว่าอคุณเป็นโรคตับทานเหล้าไหมเราก็บอกเราทานเหล้าเพราะเราทํางานแบบนี้อย่างตืนนี้คุณบอกเขาก็ให้ยามากินก็รักษาตัวอยู่ประมาณสี่ปีในระหว่างที่เรารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมันก็ทรงอยู่ในสภาพแบบว่าอยู่อยู่อยู่แบบเก่าที่เราที่เราเป็นไม่สบายนะครับวันหนึ่งคือพี่กแกก็บอกว่าอาจารย์มันมีทางเลือกอยู่ทางนึงนะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาจารย์ลองลองไปใช้ดูอาจารย์ลองเอามากินดูนะ เราก็เมื่อในเมื่อพิติกแนะนําเราก็เลยลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นครั้งแรกที่ผมกินคือสีชมพูสีม่วงแล้วก็อิกาดผมกินอยู่ประมาณ15วัน15วันปุ๊บร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงมากเลยครับจากที่เราผิวดำเริ่มมีมีสีมีสันขึ้นมาของเราที่มันเริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ จนจนเราเราเล่นใจว่าอีผลิตภัณฑ์ตัวน,นี้มันใช่จริงๆกับโลกนี้โลก,กักบที่เราเป็นเนี่ยคือในระหว่างที่เป็นมันทรมานมากเลยครับเราเราจะอดหลับอดนอนอะไรก็ไม่ได้เราไม่มีเียวไม่มีรแรงเลยโลกตัวน,นี้เราล่างกายเราจะเปลี่ยนไปในทางที่แบบโซม,มากๆเลยครับพอเราได้พอเราได้มากินผลิตภัณฑ์ตัวน,นี้ปุ๊บร,ร่างกายเรากลับมาแข็งแรงเรามีน้ํามีนวลมีสีมีสันขึ้นเลยคือตอนนี้ผมเชื่อร้านเป็นสินเลยว่าดีจริงๆ